เอาละครับสำหรับวิดีโอนี้เดี๋ยวเราพูดเกี่ยวกับเรื่องการเก็บค่าทักษะกันหน่อยนะครับ มีความสำคัญยังไงนะ ก็เดี๋ยววิดีโอนี้จะเน้นหนักไปทางสายหมัดกับดาบก่อนนะครับ ตอนนี้ช่องของเราเนี่ยยังมีผู้ชมที่ยังไม่ได้กด Subscribe อยู่ถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว อย่าลืมกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลและคอนเทนต์ดีๆนะครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs N-age Awakening นะครับ ก็สำหรับ n-age Awakening นะครับเอ่อเรื่องเกี่ยวกับค่าทักษะเนี่ยก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เรียกได้ว่าขาดไม่ได้เลยนะครับผมสำหรับ สายหมัดและดาบ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นพราน่าหรือว่า จักราก็ตามนะครับอ่าซึ่งค่าเหล่านี้เนี่ยทำไมเราถึงจะต้องทำการ train หรือเก็บค่า skill พวกนี้นะครับ เพราะว่านี่ครับผมพอเรามากดที่ skill ใช่ไหมฮะเราจะเห็นเนี่ยครับอย่างสมมติว่าของสายหมัดเนี่ยอันนี้คือค่า martial arts ใช่ไหมครับมันคือค่ามานั่นแหละนะ อ่าซึ่งค่า martial arts เนี่ยมันก็จะไปสอดคล้องกับเรื่องของการที่เราสามารถใช้ skill ต่างๆได้ ด้วยนะครับอ่าเริ่มต้นมาเราก็สามารถที่จะเอาไอ้พวกแบบสมมติว่าถ้าถ้าค่า martial ของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับผมทีละหนึ่งนะอันนี้คือค่าค่าทักษะนะครับ อ่าถ้าค่าทักษะเนี่ยมันเพิ่มขึ้นแต่ละ point เนี่ยเราสามารถเอามาอัพ skill ต่างๆได้นะครับอย่างเช่นนะครับ assault stance อันนี้ก็จะเป็นท่าที่แบบเอาเอาไว้เป็น buff เพิ่ม เอ พี นะซึ่งอันนี้สามารถเพิ่มได้มากสุดถึง สิบห้า เลยทีเดียวเป็นคล้ายๆเป็นออร่าของเรานะครับอันต่อมานะครับ Swift Stance อ่าอันนี้ของสายหมัดก็ค่อนข้างสำคัญเพราะว่าเป็นการเพิ่ม speed ในการวิ่งนะครับถือว่าก็ช่วยทำให้แบบเราแบบวิ่งไปหาบอสวิ่งไปหานู่นหานี่เร็วเร็วขึ้นนะครับ ก็ใน ในทักษะชุดแรกๆนะครับผมและก็แต่ละทักษะเนี่ยมันก็จะมีระดับนะครับผมของอ่าของการเก็บทักษะที่สูงขึ้นไปนะอย่างเช่นเราจะต้องแบบมีทักษะเนี่ยครับผมค่า Martial สี่สิบ เราถึงจะมี skill Death Shot นะ Death อ่า Dragon Rose มัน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 ใช้ท่านั้นนะครับก็ ก็คือเป็นการที่แบบว่าเราสามารถที่จะยิงลูกพลังออกไปได้เนี่ยแต่ว่าค่า Martial ต้องถึง สี่สิบ ก่อนนะอันนี้ก็ต้องเก็บค่านี้ขึ้นมาให้ถึง สี่สิบ นะครับแต่ว่าทีนี้จุดที่เราสามารถที่จะเก็บค่า Martial ได้รวดเร็วมากเนี่ยก็คือตั้งแต่ที่เรามีค่า Martial หรือ Brandish นะครับผมก็ของ Martial เนี่ยก็คือจะเป็นระดับ skill ห้าสิบ ขึ้นไปของ Brandish ที่ผมไม่แน่ใจว่า ห้าสิบ หรือ หกสิบ ที่มันจะใช้เดเดเด demo ได้แต่ว่าทีนี้เนี่ยการขึ้นของ อี เอ็กซ์ พี ในค่า Martial เนี่ยนะครับมันก็จะนับตามจำนวนฮิตที่เราต่อยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมซึ่งแบบว่าเดิมเนี่ยตอนแต่แรกๆที่เราเกิดมาเนี่ยก็คือว่าเราก็จะต่อยได้แค่ทีละเป้าทีละเป้าทีทีทีละเป้ามันก็เลยทำให้ค่า Martial Arts เนี่ยมันก็จะขึ้นค่อนข้างที่ที่จะช้าตามจำนวนฮิตที่มันตีได้ใช่ไหมครับแล้วก็ไหนจะมีเรื่องของแอนิเมชันของการต่อยอีกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็จะช้ามากนะครับแต่พอเราได้ skill ที่ชื่อว่า Tempest หรือว่า skill ที่เป็นหมู่มาแล้วเนี่ยแล้วเราทำการโจมตีศัตรูเนี่ยนะครับผมทีนึงเนี่ยมันก็จะคูณเข้าไปตามจำนวนที่แบบว่าเป้าที่เราโจมตีได้เพราะฉะนั้นมันก็มันมันก็เลยเกิดพฤติการที่เรามาหมุนๆกันอยู่อย่างนี้นะก็จะเป็นการเพิ่มค่า Martial อย่างรวดเร็วนะเพราะว่าเนี่ยฮะก็จะเป็นการเก็บค่าทักษะนั่นเองนะครับซึ่งพอเราได้ค่าทักษะแล้วเนี่ยสุดท้ายแล้วอ่ะอันนี้คือจุดเริ่มต้นนะของความแข็งแกร่งของอ่าของตัว อ่าตัวละครของเรานะครับเนี่ยปุ๊บทีนี้สิ่งสำคัญนะก็คือพอเราเก็บค่า Martial ได้ถึงระดับหนึ่งนะพอถึงเนี่ยพอถึงระดับ ห้าสิบ ใช่ไหมครับพอถึง เจ็ดสิบ เนี่ย อันนี้จะมันจะช่วยเราในในในการที่พอเราอยากสมมติอย่างสายหมัดอย่างเงี้ยจะเป็นสายหมัดในการล่าล่าล่าบอสอย่างงี้ใช่ไหมครับเราก็จะมาอัพ skill crit crit critical หรือว่าอันนี้คือชื่อ flash นั่นเองนะ เป็นการโจมตีเป้าเดียวนะครับ แล้วก็ต่อยไปอย่างรุนแรงเห็นไหมครับว่า เอ พี จะต่างกันมาก เอ พี คือค่าพลังโจมตีนะครับ ก็พอเราอัพไปได้ถึง สามสิบ ใช่ไหม เราก็สามารถที่จะแบบต่อยด้วยความรุนแรงสอง เอ พี สองห้าสอง นี่คือนี่คือเยอะมากเลยนะครับ เนี่ย อ่ะเดี๋ยวเรามาลองเปรียบเทียบกันดูนะ skill flash นะครับ ก็เมื่อเมื่อตะกี้เราอ่าใช้ท่าสามไปแล้วเนาะนี่เราเอาลองเอา flash ต่อยดูนะครับ เนี่ยก็คือต่อย X Police ด้วยแบบถุงมือ train เลยเห็นไหมฮะมันแบบมันจะรุนแรงมาก แล้วคือเรื่องเกี่ยวกับการการเก็บศัตรูเนี่ยได้ได้ความรวดเร็วนะครับ อันนี้ก็สำคัญนะ อันนี้คือแบบเอาถุงมือซ้อมมาต่อยๆเลยนะ ปึ้งปึ้งนะครับอ่าเดี๋ยวเราเอามาปั่นต่อแล้วกันนะเนี่ย ก็ ตัวทักษะพวกพวกนี้นะครับพอเราอัพไปถึงค่าทักษะระดับหนึ่งเราก็สามารถที่จะเพิ่ม skill ได้นะครับ เนี่ยก็สองของสายหมัดอีกอันหนึ่งที่มาสำคัญเนี่ยมันก็คือตัว cross counter นั่นแหละนะเป็นการโจมตีสวนศัตรูนะครับ แล้วก็อันนี้คือแบบใช้เก็บพวกเลเวลต่างๆ ได้ค่อนข้างดีมาก โดยเฉพาะแบบพอในอนาคตเนี่ย เจ้าตัว map Wailing Wall หรือ map หุ่นเปิดเนี่ยนะครับมันแบบมันสามารถที่จะสู้กับไอ้พวกตัวที่มันโจมตีเราได้อย่างรุนแรงแล้วเราสวนกลับไปอย่างแรงมากด้วยประมาณนี้นะก็อันนี้ก็จะเป็นค่าทักษะที่สำคัญนะครับ ส่วนของสายดาบนะค่าตัวท่าที่เอาไว้แบบหมุนเพื่อเก็บค่า martial ต่างๆเนี่ยนั่นก็คือ ตัวท่า Demolition นะครับก็เนี่ยเอาไว้ปั่นได้ด้วยเหมือนกันแล้วก็เก็บค่าทักษะเยอะพอค่าทักษะเราเยอะๆเนี่ยก่อนที่เราจะเป็นระดับ S Hero เนี่ยนะครับเนี่ยเราก็ เราก็สามารถที่จะ ใช้ skill ที่รุนแรงของอตัว ตัวตัวตัวละครของเรา เพราะว่ากว่ากว่าจะถึงระดับฮีโร่ได้เนี่ยมันก็ใช้เวลาว่าเวลาอีกสักพักหนึ่งใช่ไหมครับของสายหมัดเองมันก็จะแบบเนี่ยก็จะเก็บอย่างเช่นก็ตัว skill flash ก็จะเป็น skill ตั้งต้นในการเก็บบอสที่ค่อนข้างเร็วเพราะว่าแบบก็วิ่งเข้าไปต่อยทำ damage ที่รุนแรงแล้วก็เอาไปเก็บเลเวลตัวเองได้ดีด้วยเอาไปสู้กับแบบพวกตัวใหญ่ๆเป้งๆได้อย่างรุนแรงนะครับ และอันนี้ก็ ก็จะเป็นความสำคัญด้วยนะอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือนี่ครับเราจะเห็นได้ว่าอย่างเจ้าตัวชุดยามเนี่ยนะครับชุดยามเนี่ยมันก็เป็นชุดที่มัน ดี พี สูงเนาะอ่าพอชุดที่มัน ดี พี สูงเนี่ยนะครับมันก็ทำให้อ่าเจ้าชุดยามเนี่ยมันสามารถแบบเอ้ยฟาร์มได้ค่อนข้างดี แล้วชุดยามมันก็จะมีค่าของ martial อะไรพวกนี้มาให้เราแต่แรกด้วยนะก็จะบวกเข้าไปอีกสิบ martial ก็จะทำให้เราแบบอ่าลดความจำเป็นในการที่จะแบบเราจะใช้อ่าอย่างเราสามารถเก็บ martial ถึงแค่ สี่สิบ อย่างเงี้ยแล้วพอมันได้โบนัสมาจากชุดยามปุ๊บเนี่ยนะครับเราก็สามารถปั่นได้เลยนะซึ่งชุดยามก็เป็นชุดที่เหมาะมากในการปั่นนะครับแล้วก็มันก็จะมาตอนนี้ก็คือมันก็จะมาคู่กับเจ้าตัวถุงมือที่ ค่าความเสียหายไม่มีวันลดนะก็ปั่นได้ทั้งวันทั้ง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 คืนเลยนะครับ แต่ว่าการปั่นเนี่ยแน่นอนว่ามันก็ต้องแบบใช้ เงินในการซื้อยาด้วยก็อยากให้เพื่อนๆฟาร์ม ยาเตรียมเตรียมเตรียมเงินเอาไว้ด้วยนะครับ เนี่ยเอาชุดยามหายแล้วนะ <laughs> โอ้ไม่นะเดี๋ยวนะผมขออนุญาต กลับเมืองก่อนนะฮะเดี๋ยวไป airborne ก่อน <laughs> เรียบร้อยเดี้ยงเลยนะฮะ เอาละก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับการปั่นค่า martial นะ ก็เนี่ยค่าทักษะก็มีความจำเป็นมากนะครับก็ เราอาจจะไม่เราก็สามารถเลือกจุดที่เราจะแบบเอ้ยมาปั่นค่า martial กับเก็บรีเวลได้ด้วยนะครับ อ่าอีกจุดหนึ่งที่สำคัญนะครับในการที่ทำให้เราสามารถเก็บค่าทักษะได้เร็วขึ้นนะครับ นั่นก็คือการใช้เจ้าตัว อี เอ็กซ์ พี คูปองอันนี้เพิ่มเข้าไปด้วยนะครับ ก็เป็น Combat อี เอ็กซ์ พี คูปองเนาะก็อันนี้ช่วยทำให้เราปั่นได้มากขึ้น ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆจะปั่นในช่วงเวลาเนี่ยอันนี้ก็คือมันจะเป็นแบบ มันจะมีแบบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมใช้ในระยะเวลา หนึ่ง ชั่วโมง ก็อันนี้สามารถซื้อได้ที่ร้าน Care Shop นะครับผมหรือถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเราสามารถ spin จากเจ้าตัวนี้ก็ได้มั้งนะนะครับแต่โอกาสลงค่อนข้างยากนะครับ หรือว่าจะหาซื้อตามตลาดในหน้า โอ อะไรพวกนี้ก็ยังได้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับการการเก็บค่าทักษะนะซึ่งมีความสำคัญมากเลยนะครับทั้งกับทั้งสี่อาชีพนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย